ผู้ชมครับเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพการเปลี่ยนผ่านของวงการอุตสาหกรรมโทรทัศน์ในประเทศไทยชัดเจนมากยิ่งขึ้นหากย้อนเวลากลับไปครับนานกว่า 58 ปีแล้วนะครับนับตั้งแต่วันที่โทรทัศน์บ้านเราออกอากาศครั้งแรก จนกระทั่งถึงในวันนี้ครับซึ่งประเทศไทยกำลังจะเปลี่ยนผ่านจาก TV analog มาเป็น TV Digital การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบนเส้นทางนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดูพร้อมกันเลยครับ เริ่มจาก 24 มิถุนายน 2498 ครับ คนไทยตื่นตาตื่นใจนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ชมโทรทัศน์ครับ สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีช่อง 4 บางขุนพรหมออกอากาศเป็นครั้งแรกในระบบขาวดำครับ แบบนี้แหละครับ จากนั้นครับถัดมาวันที่ 25 มกราคม ปี 2501 ช่อง 7 หรือว่าสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 7 เริ่มออกอากาศในระบบขาวดำเช่นเดียวกันครับ เวลายังคงหมุนเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆครับ ในปีถัดมาเพียงไม่กี่ปี ปี 2510 ครับวันที่ 27 พฤศจิกายน ช่อง 7 นี้แหละครับเขาก็เริ่มที่จะแพร่ภาพในระบบสีเป็นสถานีแรกครับ เป็นยังไงครับ สีสันสวยงามมากขึ้นอรรถรสการรับชมก็เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ ผ่านมาอีกเพียงแค่ 3 ปีครับ 26 มีนาคม 2513 คนไทยเริ่มรู้จักสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 อย่างเป็นทางการครับ ทางเลือกการรับชมณขณะนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆไล่เรียงตามลำดับนะครับ เวลาผ่านไปครับในปี 2517 เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วครับ ช่อง 4 ขาวดำได้เปลี่ยนเป็นสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 9 เช่นเดียวกันครับกับช่อง 7 ขาวดำก็ได้เปลี่ยนเป็นสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ครับ จากนั้น ใช้เวลานานถึง 20 ปีครับคุณผู้ชมเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงในวงการอุตสาหกรรมโทรทัศน์บ้านเราอีกครั้งเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่สถานีโทรทัศน์ช่อง 11 เริ่มออกอากาศนะครับ เวลาผ่านไปอีกเล็กน้อยครับวันที่ 1 กรกฎาคม ปี 2539 ITV ทีวีเสรีแพร่ภาพออกอากาศเป็นครั้งแรกซึ่งก็สร้างความฮือฮาให้กับคนดูอย่างมากทีเดียวนะครับ แต่เพียงไม่นานครับคุณผู้ชมในปี 2551 15 มกราคม ITV ยุติการออกอากาศและเกิดใหม่เป็นสถานีโทรทัศน์ไทย PBS โทรทัศน์สาธารณะช่องแรกของประเทศไทยครับ เวลายังคงหมุนเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆครับพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เดือนธันวาคมปี 2556 ประเทศไทยเปิดให้มีการประมูล TV Digital ประเภทช่องธุรกิจจำนวน 24 ช่องด้วยกันครับ เวลายังคงเดินหน้าต่อไปครับ และในปี 2557 เราเริ่มเห็นไฮไลท์สำคัญมากขึ้นนะครับ วันที่ 1 เมษายนในปี 2557 นี้ TV Digital ทยอยเริ่มทดลองการออกอากาศครับ โดยหลาย ๆ ช่องนั้นเริ่มแพร่ภาพในระบบสัญญาณภาคพื้นดินและ must carry ครับ จากนั้นในวันที่ 24 เมษายน 2557 เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะครับ เพราะว่าไทยรัฐทีวีเริ่มออกอากาศเป็นครั้งแรก ไทยรัฐทีวีนั้นเป็นทีวีดิจิตอลความคมชัดสูง หรือว่า High Definition อยู่เลขช่อง 32 ครับ การเกิดขึ้นของไทยรัฐทีวีนั้น เพื่อต้องการที่จะรับใช้คุณผู้ชมและสังคมไทยครับ ด้วยการผลิตรายการโทรทัศน์ที่มีคุณภาพ และข่าวสารที่เที่ยงตรง ทั้งหมดนี้ครับ อยู่บนพื้นฐานสำคัญของไทยรัฐทีวีที่ว่าคิดต่างอย่างเข้าใจนั่นเองครับ เมื่อจำนวนช่องโทรทัศน์เพิ่มมากขึ้น ทางเลือกการรับชมเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ดังนั้นผู้ลงโฆษณาจึงมีทางเลือกใหม่ๆเกิดขึ้น ไม่จำเป็นจะต้องไปผูกติดยึดโยงอยู่กับฟรีทีวีอนาล็อก 6 ช่องเดิม ทีวีดาวเทียม หรือเคเบิลทีวีอีกต่อไป คุณผู้ชมครับ มีข้อมูลที่น่าสนใจจากสมาคมมีเดียเอเจนซี่และธุรกิจสื่อแห่งประเทศไทย คาดการณ์ว่าในปีนี้ เม็ดเงินโฆษณาทั้งระบบตัวเลขจะอยู่ที่ประมาณ 146,000 ล้านบาท โตขึ้นถึง 5% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า และถ้าดูให้ลึกลงไปในรายละเอียดแล้ว เราพบว่าการใช้เงินเพื่อซื้อโฆษณาผ่านสื่อโทรทัศน์ทั้งระบบ จากเดิมปี 2556 ตัวเลขอยู่ที่ 69,249 ล้านบาท ปีนี้โตต่ออีก 2% จะอยู่ที่ 70,800 ล้านบาท ในจำนวนนี้แบ่งเป็นการใช้เงินเพื่อซื้อโฆษณาผ่านสื่อทีวีดาวเทียม เคเบิลทีวี ในปีนี้อัตราการเติบโตคาดว่าชะลอตัวลงนะครับ ชะลอลงถึง 6% จากปี 2556 ที่ใช้เงินประมาณ 15,153 ล้านบาท เหลือเพียงแค่ 14,200 ล้านบาทเท่านั้น เป็นโจทย์หนักและท้าทาย ต้องก้าวให้ไว ก้าวให้ทัน และก้าวให้เร็วสำหรับสื่อประเภทนี้ และปี 2557 นี้เองครับ เป็นปีแรกของการออกอากาศทีวีดิจิตอล ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีเม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามาในธุรกิจประเภทนี้ 4,300 ล้านบาท และตามแผนการออกอากาศทีวีดิจิตอลของกสทช. เดือนเมษายนนี้จะเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านจากทีวีอนาล็อกมาเป็นทีวีดิจิตอลแบบเต็มตัว และการเกิดขึ้นของไทยรัฐทีวี ทีวีดิจิตอลความคมชัดสูง High Definition ช่อง 32 ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญครับ ในการเติมเต็มให้กระบวนการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น